ย้ายไม่ย้ายครับสำหรับบรูโน่ กิมาไรส์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับโอ้โหหลายทีมให้การจับจ้องหลายทีมให้ความสนใจครับตอนนี้มีรายงานบอกว่าอาร์เซนอลพร้อมเปิดศึกกับแมนซิตี้ครับล่าตัวบรูโน่ กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Telegraph เลยนะครับเปิดเผยว่าอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ครับตกเป็นข่าวว่าพร้อมต่อสู้กันเพื่อล่าตัวบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางตัวเก่งของนิวคาสเซิลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เชื่อกันว่าดาวเตะทีมชาติบราซิลอย่างกิมาไรส์มีค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยล้านปอนด์แม้สโมสรที่สนใจอาจจะสามารถบรรลุข้อตกลงด้วยค่าตัวที่มันต่ำกว่านั้นครับ ผู้บริหารระดับสูงของนิวคาสเซิลอย่างดาร์เรนเอลนะครับเปิดเผยเมื่อต้นปีว่าสโมสรเนี่ยอาจจะถูกบังคับให้ต้องขายหนึ่งในสตาร์คนสำคัญของพวกเขาเพื่อให้ได้เป็นไปตามกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วรายงานข่าวล่าสุดจาก The Telegraph ครับเปิดเผยเลยว่าสิ่งนี้ส่งผลให้อาร์เซนอลสนใจคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าชาวสวีเดนนะครับแต่ตอนนี้พวกเขากำลังมองไปที่บรูโน่ กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ตามแมนซิตี้คู่ปรับแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกระตือรือร้นครับที่จะคว้าตัวกิมาไรส์เหมือนกันหลังเขากลายเป็นผู้นำในทีมของเอ็ดดี้ฮาวนับตั้งแต่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงในปี สองพันยี่สิบสอง รายงานก็ยังบอกอีกว่าบรูโน่ กิมาไรส์น่ะรู้ถึงความสนใจของทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้เลยโดยทางกิมาไรส์เองยังมีข่าวเชื่อมโยงกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยเหมือนกันนะครับ น่าสนใจนะเพราะว่าตอนนี้ครับแมนซิตี้กับทางอาร์เซนอล ร่วมวงจะแย่งตัวบรูโน่ กิมาไรส์ของนิวคาสเซิลนะครับอือ น่าสนใจจริงๆครับเป็นอะไรที่ต้องมาติดตามสถานการณ์ของนักแข้งรายนี้ครับกลายเป็นแข้งที่เนื้อหอมไปโดยปริยายนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม